อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงมาขุดหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เพื่อว่าจะส่งให้ลูกค้านะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็คือหัวพันธุ์ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ทีแรกพ่อพงษ์เองก็คิดว่าจะไม่ขุดแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ เพราะว่าอ่ามันแตกหน่อออกมายาวแล้วนะครับ เวลาเราขุดแล้วหน่อมันจะหักนะครับ พอดีว่ามี เอฟ ซี ต้องการนะครับ ก็เลยจะต้องมาขุดนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ที่พ่อพงษ์จะ ขุดนะครับ เพราะว่า ดอกกระเจียวเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือดอกของ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ เห็นไหมครับ ดอกสวยงามมากนะครับ แบบนี้นะครับกำลังทานเลยนะครับ ทานได้ทั้งดอกทั้งก้านเลยนะครับ เราไปลอกกาบตรงนี้นะครับ ออกแล้วก็นำดอกกระเจียวเนี่ยไปทำอาหารนะครับ ไม่ว่าจะทานสดนะครับ กินกับส้มตำกับลาบกับก้อยกับปนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ กินกับแจ่วบอง อย่างเงี้ยอร่อยมากๆนะครับ หรือว่าถ้าเราจะนึ่งนะครับทำสุกก็นึ่งนะครับ หรือว่าลวกอย่างเงี้ยก็จะอร่อยมากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าไปทำแกงส้มก็ได้ เอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับ เอาไปชุบแป้งทอดนะครับ หรือว่าเอาไปใส่แกงต่างๆก็ได้หมดเลยนะครับทำกินได้หลายอย่างนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่ก็ เป็นพันธุ์ดอกกระเจียวเกษตรนะครับ ท่านผู้ชมจะ <coughs> จะไม่เหมือนดอกกระเจียวป่านะครับ จะไม่เหมือนดอกกระเจียวป่าที่เราไปเก็บตามป่านะครับ ดอกกระเจียวแบบนี้นะครับ จะไม่มี ความเผ็ดนะครับ แล้วก็จะไม่มีเฟื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ฝาดด้วยนะครับ ก็ รับประทานได้ทั้ง ก้านเลยทั้งดอกเลยนะครับ อ่อนนะครับ แล้วก็หวานกรอบนะครับ มีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ ท่านผู้ชมนี่ นะครับ มีกลิ่นหอมนิดๆนะครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูที่น่าปลูกมากๆนะครับ ก็คือถ้าเราปลูกเนี่ยก็จะปลูกช่วงนี้แหละ ก่อนที่ฝนจะมานะครับ ถ้าฝนมาแล้วดอกกระเจียวก็จะเกิดนะครับ ตอนนี้ขนาดฝนมาอ่าไม่กี่รอบนะครับ ในปีนี้สามรอบเองนะครับ ก็เริ่มมีดอกกระเจียวเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าฝนมาอีกนี่ก็คือดอกกระเจียวก็จะเกิดเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จะ อ่าโดยเฉพาะอันนี้เขาเรียกว่าดอกดินนะครับที่ออกมาก่อนเนี่ยนะครับก็คือพอพ้นดินขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นดอกทันทีเลยนะครับเนี่ยจะเป็นดอกทันทีเลยนะครับจะไม่เป็นใบแล้วก็เป็นก้านอ่าเป็นใบเป็นหน่อขึ้นมานะครับจะเป็นดอกก่อนนะครับหลังจากนั้นถ้าเราเก็บดอกทานแล้ว หน่อก็จะเริ่มทยอยแทงขึ้นนะครับหน่อดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับรอบนี้นะครับที่สวนของพ่อพงษ์พ่อพงษ์ก็จะ ทำการขุดเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็ จะไม่ขุดอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับประมาณยี่สิบกิโลนะครับเนี่ยก็จะส่งหมดรอบนี้แล้วก็ต่อไปก็จะรอขุดหน่อขายเอานะครับก็จะไม่ขุดหัวแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ รอหน่อยนะครับคราวนี้ครับก็ลงต้องรอเป็นหน่อนะครับรอเป็นหน่อถ้าต้องการหัวก็ต้องรอปีหน้านะครับว่าของพ่อพงหมดแล้วถ้าจะขุดอีกก็เสียดายนะครับเพราะว่า ที่เหลือไว้เนี่ยก็เอาไว้เก็บดอกทานนะครับก็เลยยังไม่ขุดนะครับ ที่เก็บเอาไว้ปีนี้นี่ก็ปีหน้าถึงจะขุดนะครับถ้าใครต้องการก็รอปีหน้านะครับสำหรับหัวนะครับสำหรับปีนี้นี่ก็ คง พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครต้องการก็รอหน่อนะครับ เพราะผมก็จะแบ่งหน่อขายอยู่นะครับก็รอให้ฝนมาก่อนแล้วก็ให้หน่อเกิดก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับสวัสดีนะครับ